คำเตือนรายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนไปตามพ่อตามแม่มาดูเลยไป
สวัสดีครับพบกับคั่วกลิ้งนิวของเรา อีกแล้วนะครับผมวันเสาร์อาทิตย์ทุกเย็นนะครับผมเวลานี้เวลาเดิมกับข่าวที่เกาะติดกระแสและโด่งดังมาทั้งอาทิตย์ครับผมคาดว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยผมบอกได้เลยว่าข่าวเขาคนนี้ยิ่งใหญ่และเป็นข่าวหน้าหนึ่งและเป็นเรื่องแรกของข่าวเช้าและข่าวเย็นที่จะต้องเอามาเอ่ยพูดถึงกันครับผมเป็นคนที่มีกระแสการต่อต้านและทะเลาะกับเจ้าหน้าที่เทศกิจและเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้ามาห้ามแจกของผมไม่รู้หรอกนะว่าใครผิดใครถูกแต่วันนี้ผมได้เชิญเจ้าตัวของมาเองเลยครับสวัสดีคุณโรเบิร์ตครับผม อันนี้คือคุณโรเบิร์ตนะครับผมที่มีกระแสโด่งดังและเป็นคนที่รักความถูกต้องนะครับผมกับเรื่องแกงเฟี้ยงลงคลองต่อหน้าต่อตา คุณโรเบิร์ตเขาบอกว่าเขามีหลักฐานเลยครับว่าเสื้อที่เปิดอยู่เนี่ยครับเป็นก๋วยจั๊บใช่ไหมครับคุณโรเบิร์ต อ๋อใช่ครับเป็นก๋วยจั๊บที่โดนเฟี้ยงลงคลองแล้วคุณโรเบิร์ตเนี่ยได้เอามือตัวเองไปรับเนอะอ่าไปรับแล้วก็เกิดนิ้วล็อกเนี่ยคุณโรเบิร์ตก็เลยเป็นประมาณแบบนี้ครับยังรักษาไม่ได้นะครับตอนนี้ก็ต้องไปหาหมอทุกวันแล้วค่าใช้จ่ายก็ไม่มีนะครับผม ผมอยากจะถามคุณโรเบิร์ตเลยครับ ว่าเวลาคุณโรเบิร์ตไปไหนทำอะไรหรือว่าไปรับข้าวปกติทำงานอะไรแล้วทำไมต้องมีคนติดตามตลอดครับ อ๋อครับผมเป็นน้องหรือเป็นญาติแล้วเป็นคนคอยดูแลนะครับผมแล้วก็ที่บอกว่ามีเรื่องประเด็นเนี่ยครับเรื่องเทศกิจเนี่ยเขาท้าต่อยกับคุณเนี่ย ผมอยากจะถามว่าจริงหรือเปล่าครับ ครับผม คือว่าคุณโรเบิร์ตไม่สามารถที่จะเอาเรื่องนี้พูดได้นะเพราะว่าอาจจะทำให้ทาง ฝ่ายโจทก์เสื่อมเสียและอาจจะมีปัญหากันมากขึ้นเขาอาจจะโดนฟ้องเพราะว่าตอนนี้เขาก็โดนฟ้องอยู่ครับเพราะว่าวันก่อนครับ เขาไม่ได้ทำการบ้านไปส่งอาจารย์กศนเขาก็โดนเพื่อนฟ้องครูโดนเพื่อนฟ้องครูโดนเพื่อนฟ้องครูครับเขาก็เลยไม่ไม่อยากจะมีปัญหาปกติคุณโรเบิร์ตเนี่ยพักอาศัยอยู่ที่ไหนครับ ทีมงานครับรอบหน้าจะเอาคนมารายการขอแบบว่าพูดเก่งๆหน่อยนะ ครับผมอ๋อไม่มีอะไรครับคุณโรเบิร์ตเรามีประเด็นที่แบบว่ามีคนถามเข้ามานะครับผม เขาถามมาว่า เนี่ย เรื่องก๋วยจั๊บเอ่ยเรื่องที่คุณไปปิดคลองหลอด แล้วก็เรื่องคุณ วันๆไม่ทำอะไรเลย มัวแต่นั่งกดโทรศัพท์เช็คว่าเงินเข้าหรือยังเป็นเงินจากใครครับ คุณตุ๊ครับคุณตุ๊ เป็นเงินจากคุณตุ๊ครับผมผมมีคำถามสองมีหนึ่งสองคำถามครับ ตั้งคุณโรเบิร์ตเนี่ย เป็นแกนนำของทุกคนเนี่ย คุณโรเบิร์ตเคยคิดไหมครับว่า คุณอาจจะต้องติดเชื้อที่ไปอยู่คนหมู่มากครับคุณโรเบิร์ตเพราะว่าคุณก็ใส่ที่ปิดจมูกตลอดเวลาแบบว่ากระเซิงกระเซิงยังไม่ค่อยมีใครเคยเห็นหน้าคุณโรเบิร์ตเดี๋ยวเราจะเปิดหน้าให้คุณโรเบิร์ตดู ผมหลอกเล่นครับคุณโรเบิร์ต อย่าเล่นเฉยๆครับคุณโรเบิร์ตครับผมขออนุญาตนะครับผมพูดรายการเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนเข้าใจผิดนะครับคุณโรเบิร์ต อ่าอ่าพลังแห่งความสู้นะครับคุณโรเบิร์ตคุณจะสู้ต่อไปใช่ไหมครับผม ก็ กับคำถามวันนี้ก็อยากจะ ถามว่าคุณโรเบิร์ตเอาคนข้างๆเนี่ยมาทำไมครับ และคุณโรเบิร์ตยังฝากบอกกับทุกคนอีกว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการที่ คุณตุ๊ คุณตุ๊ใช่ไหมครับ ยังไม่ให้ตังเขาถ้าคุณตุ๊ฟังอยู่นะครับผมคุณตุ๊นะครับผมคุณโรเบิร์ตและเพื่อนๆคุณโรเบิร์ตกำลังจะอดครับเขากำลังรอเงินของคุณตุ๊อยู่ ถ้าคุณตุ๊รู้คุณตุ๊ต้องรีบเคลียร์เงินให้ คนเหล่านี้นะครับผมเพราะคนเหล่านี้จะสร้างปัญหาให้คุณตามมาแน่เพราะว่าถ้าเขาไม่ได้เงินจากการที่คุณต้องให้ เขาจะต้องไปต่อแถวและมีเรื่องกับเจ้าหน้าที่ตลอดเกิดการชุมนุมเกิดการชุมนุมก็เกิดการแย่งเกิดการแย่งก็เกิดเกิดการแย่งก็เกิด
เกิดการแย่งก็เกิด
การห้ามพอห้ามเสร็จโมโหหิวการเป็นมีเรื่องกัน คุณโรเบิร์ตมีอะไรจะพูดไหมครับลูกน้องคุณโรเบิร์ตมีอะไรจะพูดไหมครับ งั้นขอปิดรายการคุณโรเบิร์ตต่อเพียงเท่านี้ดีกว่าครับแล้วเดี๋ยว รอบหน้าผมจะเชิญคุณโรเบิร์ตเข้ามาใน New Cooking แต่ก่อนที่จะปิดรายการนะครับอย่าลืมกดกระดิ่ง Subscribe ก็ขอบคุณคุณโรเบิร์ตครับผมครับผม ก็กลับบ้านดีครับ โอ้โห ครับคุณโรเบิร์ต โอ้โหแบกครับ เหมือน